หมู่บ้าน สวย สวย แม่กูรอปะ กูรอปะ รอคือหมานี่แหละ ตัดคนเราบอก บ่ แม่นข่อยหนีบแล้วข้างขานะ
ยาย ให้กินน้ำแน่
ข้างขานะข่อยหนีบ
เด็กๆได้กลับมาถึงบ้านแล้วครับได้มาหายายกลับมาหาเจ้ากับมันคุณคือกันเลย
แต่เขาเจ้า นั่น
หุ่นดีไหม
บุหรี่เด้อมึงอ่ะ
หุ่นข่อยมันมาดีหมองไหนยาย
ของเล่นนะเบิ่งโลดพี่น้อง ว่าตั้งแต่บ่ซื้อของเล่นให้มาซื้อมามันก็บ่เล่น
จอบหยังปึก อย่าสอ มันหยัง หาถ้าแตกไปเบิ่งทางหน้ากันดอก มาตัวใดวะมันอยู่ทางบุญแต่วิ่งมาดูทางนี้เร็ววิ่งมาดูทางนี้มันดูทางออกมาทางนี้บ่ เฮ้ย มาแม่ บักทุเรียน
ขึ้นน้ำแน่ ไปใส่วะ
ขับรถขับล่า
อุ้ยตกเก็บไม้กันไปเลย
เอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันมานี่เอา
ลบ
ให้ไปสองอันละดิเอาไปทิ้งข้างนอกบ่
อยู่พี่อยู่น้ำข่อยนี่ยาย
ฮะ ข้างนอกบ่ นั่นเนี่ยคือบ่เห็น
อยากไปทางนอกเว้ยยาย ไปแลนจักเบิดนะ
บ่ได้ดอก
บ่ได้ป่ะ
กัดตะไคร้เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้ว
มันบ่ได้การมันแรงกลับไปเอาขึ้นเรื่องกันดีนะวะ
เออว่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงก่อนลูกนั่งลง
นั่งลง
นั่งนั่งนั่งลง นั่งลงนั่งลง
บ่เป็น
นั่งลงนั่งลงพอเพิ่งสิไปแล้วนั่งลง
บ่รู้เรื่องดอกจุ่มเนี่ย
เอาข้าเจ้านั่งลง
อย่ามาบ่ายดากโอ้ยมัน
เจ้านั่งลง เอาตัวนั่งลง นั่งนั่ง
<laughs> เรียกเธอเลย
นั่งหยัง
สวยเลยวะ
<laughs> ไปดีกว่า <laughs> ได้ขนมกินแล้วอยากปีนบ้านจังเลย
เอา เอาไปเสี่ยงท้องอ่ะแล้วเก่งโอ้แม่
ฮะ มันเอาไปเที่ยงบ่ เขากับบ่ได้กิน
กินแล้ว ยายซื้อไก่ให้เป็นตัว
จังเว้ย กลับบ้านเที่ยแรกกับท่านในแลนทั้งนอกและยายปล่อย
โอ้ยรำคาญมึงเว้ย
กัดไก่ นั่นล่ะท่านถ้าไปกัดไก่ปุ๊บก็บ่ออก
ไปทางนี้กันดอกไปจอบทางนี้กันดอกฮึบ
จอไปเก่งมาละ
มีไก่บ่วะ ยาย
ไก่วะ
ยายไปใส่
เฮ้ย
อ้าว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 ยายไปใส่ก่อน บูย
ไก่วะ
ได้อยู่บ่ยายมื้อนี่
เอาไม่ได้เล่นนะ
เดี๋ยว ท่านได้ถามอยู่ว่าได้หยัง
เอาก็สิว่าได้เงินตัว
ได้เล่นหยังได้เล่นหยัง <laughs> หมานบ่ยาย มาหมานบ่ <laughs> โอ้ยเล่าบ่หมานเว้ย
มันสิมาฝากสื่อไก่นี่เลยยาย โอ้ยบักเจ้า
เจ้าไปไหน ยะสอ
กินข้าวต้อน ไปกินข้าวต้อน
<laughs> ไปหาครับ อะไร อร่อยจังเลย <laughs> อร่อยมากเลยไม่มีใครแย่งกินเลย <laughs> กินคนเดียวอร่อยมากเลย อ้าวอย่ามั่วหน้าด่างสิ ดูสิหอมกรอบอร่อยมากเลยอ่ะ เออไม่กินนะกินเบิร์ดแล้วว่างั้นอ่ะ
อืม
อันนี้เพิ่งกลับมาบ้านนะครับ ก็จะทำคุ้นเคยกับบ้านกัน
ดีใจว่าแต่น้อง
บุได้ดีใจ เจ้า อย่ามาเบาน้ำก็แบ่งก็มาไปกูไปทางนอกนะเอออย่าไปเออคาคอเออคาคอ อยากไปทางนอกเว้ยเออคาคอเออคาคอ อยากไปทางนอกเว้ยกลับมาบ้านหอดปุ๊บก็อยากไปทางนอกปั๊บ ผู้ใดวะ เฮ้ย นอนกันดอก เก่าเว้ย ยังได้เมียใหม่เด้ ก็จะดีนะ ผู้ใดมาวะ ซาเล้ง เจ้าไปข้างนอกไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าไปข้างนอกปะ มึงเปิดที่หลังกูจีแลน
มามาบัดนี้
เจ้าไปข้างนอกไหม เจ้าไปข้างนอกไหม เจ้าไปข้างนอกไหมเปิด มาเปิดเดี๋ยวกูงัดเอง ไปไม่ได้พ่อปิดไปละ สู้นี่ แต่ละมือนี่ฮะแต่เนี่ยออกบ้าน